สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็ได้หาเรื่องราวข่าวคราวที่จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับ ว่าวันนี้ก็มาดูกันเลยนะครับว่างวดที่4นี้ระหว่างเจ้าของสวนและก็คนกรีดแบ่งกันแล้วจะได้เท่าไหร่ได้อย่างไรไปพบกับน้องเขาเลยครับ
วันนี้นะคะก็มีข่าวดีมาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านนะคะ หลังจากที่มีการเคาะราคานะคะก็คือกำหนดราคากลางอ้างอิงยางพารางวดที่4ออกมาเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ วันนี้ก็จะมาแจ้งให้ทราบนะคะว่าสำหรับงวดที่4ยาง3ชนิดได้รับการชดเชยส่วนต่างประกันรายได้แล้วนะคะ และก็จำนวนส่วนแบ่งนะคะของเจ้าของสวนและก็คนกรีดนะคะว่าจะได้รับคนละเท่าไหร่จำนวนกี่ไร่ได้รับเงินเท่าไหร่บ้างนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้มาชมพร้อมกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมและก็รับฟังยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ และนี่นะคะก็คือโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่2เป็นการจ่ายเงินงวดที่4นะคะสำหรับเดือนมกราคม 2564 ค่ะก็ทำตารางออกมาให้ดูนะคะสำหรับยางแผ่นยางก้อนถ้วยและก็น้ำยางสดช่องแรกนะคะจะเป็นจำนวนไร่นะคะเลข1เลข2เลข3เรียงกันลงมาจะเป็นจำนวนไร่จนถึง25ไร่นะคะ 100% ก็คือเจ้าของสวนเป็นคนกรีดเองจะได้รับเงินในส่วนนี้นะคะยกตัวอย่างยางแผ่นนะคะ101 บาท 4 สตางค์นะคะก็จะได้รับครบจำนวนนะคะถ้าเกิดว่ามีการแบ่งนะคะเจ้าของสวน 60% คนกรีดอีก 40% นะคะเจ้าของสวนจะได้60 บาท 84 สตางค์ส่วนคนกรีดนะคะจะได้40 บาท 56 สตางค์ยังไงก็ดูกันไปเลยนะคะสำหรับตารางการจ่ายเงินหรือว่าตารางการคำนวณวิธีการคำนวณนะคะว่าเจ้าของสวนคนกรีดแบ่งกันแล้วจะได้เท่าไหร่สำหรับยาง3ชนิดนะคะทั้งหมดก็มีอยู่25ไร่ก็คือจ่ายให้ได้ไม่เกิน25ไร่นะคะสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางพาราค่ะเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเลยนะคะ